สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ พรรคก้าวไกลเสนอร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมสะท้อนผ่านเลนของชัยธวัชตุลาธนด้วยหมุดหมายหวังเป็นผลงานชิ้นโบแดงในการก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรอย่างเต็มตัวหรืออีกนัยยะหนึ่งก็เพื่อขับเคลื่อนนโยบายนี้หรือเรียกได้ว่าเป็นวาระแห่งชาติที่พรรคก้าวไกลต้องการปลดล็อกคดีการเมือง ทำให้ช่วงเวลาของการปิดสมัยประชุมสภานายชัยธวัชตุลาธนจึงเดินสายเร่งเครื่องพูดคุยกับกลุ่มการเมืองนักการเมืองต่างขั้วต่างอำนาจหรือแม้แต่หน่วยงานด้านความมั่นคงทหารตำรวจก็มีชื่ออยู่ในลิสต์ ด้วยความคาดหวังเป็นจุดเริ่มต้นก้าวพ้นวังวนความขัดแย้งสู่ความยุติธรรมปรองดองสมานฉันท์ของคนในชาติ และตามปฏิทินการเมือง สิบสอง ธันวาคมนี้ได้กำหนดให้เป็นวันเปิดสมัยประชุมสภาผู้แทนราษฎรและอาจต้องจับตากับปมร้อนทางการเมืองที่จะเกิดขึ้นเพราะร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมคือหนึ่งในกฎหมายที่จะถูกหยิบขึ้นมาพิจารณาพร้อมๆกับกฎหมายสำคัญสำคัญหลายฉบับที่ยังคงค้างอยู่ในสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งขณะนี้นายชัยธวัชตุลาธนได้ยื่นให้นายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานสภาผู้แทนราษฎรเรียบร้อยแล้วขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบความถูกต้องและรอบรรจุเป็นวาระเพื่อพิจารณา นายชัยธวัชตุลาธนชี้ว่าพรรคก้าวไกลพยายามทำความเข้าใจในเนื้อหาของร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ด้วยความคาดหวังจะเป็นใบเบิกทางลดความขัดแย้งคืนความยุติธรรมสมานฉันท์ปรองดอง และจากสัญญาณนี้ก็มีเสียงสะท้อนจากฝั่งรัฐบาลภูมิธรรมเวชยชัยแกนนำพรรคเพื่อไทยอ้างว่ารัฐบาลพร้อมทำทุกเรื่องที่เป็นประโยชน์ให้กับประเทศชาติและประชาชนแต่ก็ย้ำว่าเรื่องนี้อาจต้องเป็นข้อสรุปในสังคมให้ชัดเจนก่อนเพราะเกรงว่าความขัดแย้งจะเกิดการปะทุในรอบใหม่ไม่ต่างจากนายธนกรวังบุญคงชนะแกนนำพรรครวมไทยสร้างชาติที่ต้องการให้นายชัยธวัชตุลาธนเดินหน้ารับฟังความเห็นจากทุกกลุ่มการเมืองที่เป็นต้นตอของความขัดแย้งและเห็นด้วยหากการขับเคลื่อนเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ไม่มีผลประโยชน์แอบแฝงเฉพาะกลุ่มคนของตัวเองอีกทั้งต้องไม่เหมารวมมุ่งปลดล็อกคดีความผิดเกี่ยวกับประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ด้วย ขณะที่มุมมองเห็นต่างของสองอดีตแกนนำเคลื่อนไหวทางการเมืองโดยเริ่มจากนายถาวร เสนเนียมอดีตแกนนำกปปสแสดงความไม่เห็นด้วยหากกฎหมายนิรโทษกรรมถูกนำไปใช้กับผู้ที่กระทำผิดทุจริตคอร์รัปชัน รวมไปถึงความผิดในมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เว้นแต่จะมีเงื่อนไขที่จะนำไปสู่ความปรองดองสมานฉันท์ ขณะที่จตุพรพรหมพันธุ์อ้างอิงว่าความขัดแย้งได้จบลงแล้วตั้งแต่ทักษิณ ชินวัตรเดินทางกลับเข้าประเทศพร้อมๆกับการจับมือจัดตั้งรัฐบาลของพรรคการเมืองต่างขั้ว สิบเอ็ด พรรค ซึ่งเป็นสัญญาณชี้ชัดในการสลายขั้วความขัดแย้งทางการเมืองในอดีต พร้อมย้ำว่าโจทย์ใหญ่ของร่างกฎหมายฉบับนี้คือต้องนิรโทษกรรมทุกคดีทางการเมืองและไม่ควรมีเงื่อนไขทิ้งใครให้เป็นปัญหาไว้ข้างหลัง
ในการนิรโทษกรรมจะทิ้งใครเอาไว้ไม่ได้โดยเฉพาะนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นมาใหม่คือบรรดาเยาวชนที่ต้องคดีหนึ่งหนึ่งสองผมมีความเห็นว่าถ้าจะนิรโทษต้องนิรโทษให้ทุกคนไม่ว่าคดีการชุมนุมในอดีตนะครับหรือความคิดอ่านทางการเมืองในอดีตไม่เว้นแม้กระทั่งหนึ่งหนึ่งสองอย่าเอามาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยนะครับให้เป็นพระราชภาระกับพระเจ้าแผ่นดินดังนั้นนะครับการที่ชัยธวัชไปพูดคุยซึ่งความเป็นจริงนั้นในทุกแวดวงก็มีการพูดคุยเพียงแต่ไม่ปรากฏเป็นข่าวเท่านั้นเองมีการพบปะแลกเปลี่ยนกันแต่ว่าคนที่ต้องการปั่นความขัดแย้งเนี่ยก็ล้วนแต่เนี่ยนะครับล้วนแต่เกี่ยวข้องกันในซีกการเมืองซึ่งความจริงก็สมประโยชน์กันทุกฝ่ายไปแล้วก็เหลือเฉพาะประชาชนไม่ควรจะทิ้งประชาชนไม่ว่าทิ้งไว้ในเรือนจำนะครับบ้างก็ถูกยึดทรัพย์พิทักษ์ทรัพย์ล้มละลายตายในคุกก็มีสารพัดที่เจอกันในช่วงที่ผ่านมา
มันก็เกิดความขัดแย้งอยู่แล้วในเรื่องของที่ความคิดของคนบางกลุ่มต้องการปฏิรูปสถาบันแต่แท้จริงแล้วคือการล้มล้างส่วนอีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่เห็นก็อยากที่จะนิรโทษกรรมให้หมดผมคิดว่าไม่มีอะไรที่ไม่สามารถหาข้อยุติได้ในโลกนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อเสียงข้างมากในสภาหรือในรัฐสภาเห็นเป็นประการใดก็จะต้องรับฟังและต้องยุติตามนั้นคิดเบื้องต้นของผมขณะนี้หนึ่งความผิดที่เกี่ยวกับทุจริตคอร์รัปชันและความผิดที่เกี่ยวกับมาตราหนึ่งร้อยสิบสองผมไม่เห็นด้วยที่จะให้นิรโทษกรรมเว้นเสียแต่ความผิดในตามตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนี่มีเงื่อนไขหรือเงื่อนเวลาหรืออื่นๆที่จะมาพูดคุยกันแต่ในหลักการทั่วไปผมไม่เห็นด้วยครับ
สำหรับร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมฉบับพรรคก้าวไกลรวม สิบสี่ มาตรามีสาระสำคัญคือการนิรโทษกรรมแก่บุคคลซึ่งได้กระทำความผิดอันเนื่องมาจากเหตุการณ์ความขัดแย้งทางการเมือง นั่นหมายถึงการครอบคลุมผู้กระทำความผิดทางการเมืองตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า หรือตั้งแต่เหตุการณ์ชุมนุมทางการเมืองของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือแม้แต่ขบวนการกลุ่มนักศึกษาและประชาชนที่ร่วมกันต่อต้านคณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาติหรือคมช.จนมาถึงยุคของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ที่มีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาอดีตนายกรัฐมนตรีนั่งเป็นหัวหน้าในการขับเคลื่อน แต่การจะออกกฎหมายสักฉบับเพื่อให้มีผลบังคับใช้อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายและยิ่งถ้าเป็นกฎหมายที่ออกโดยพรรคก้าวไกลด้วยแล้วอาจจะทำให้ผู้ที่มีส่วนกับเกมการเมืองนี้หรือหมายถึงสสและสวซึ่งล้วนแต่เป็นคู่ขัดแย้งทางการเมืองด้วยกันทั้งสิ้นจึงเป็นไปได้ยากว่ากฎหมายฉบับนี้จะผ่านสภาประกอบด้วยเงื่อนไขเกี่ยวกับคดีความผิดประมวลกฎหมายอาญาตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ที่ถูกนำมาเชื่อมโยงผูกมัดด้วยแล้วอาจจะบอกได้ว่าประตูที่เตรียมปลดล็อกคดีการเมืองทั้งหลายอาจจะต้องปิดฉากลงก่อนที่กฎหมายฉบับนี้จะผ่านสภาหรืออาจจะเรียกได้ว่าแท้งก่อนกำหนด กองบรรณาธิการข่าวไบรท์ทีวีรายงาน
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright ที วี ขอบคุณค่ะ